ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรองหนทางของพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะไอ้ดังขัดสมาดเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรด,ดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบยหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายบาย คราบกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเลือกตาอย่ากดลุกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำจาจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งทำใจของเราให้ว่วางๆปลดปล่อยวาง ทำใจของเราให้ว่างว่างให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งไอเส้นด้านทั้งสองตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนกลางกาย นที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับและก็ที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะมาเกิดก็ตัองมาตรงนี้ไปเกิดคือตายก็ตั้งเริ่มต้นจากตรงนี้เวลาหลับก็หลับอยู่ที่ตรงนี้ ตื่นก็ตรงนี้เกิดนับหลับตื่นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะจ๊ะคือมาเกิดเนี่ยเราเป็นกายละเอียดมาเข้าปากช่องจมูกของบิดาหญิง้ายชายขวาแล้วก็ไปตามฐานตา่างๆฐานที่สองที่เปล่าตาหัวตาตรงน้ำตาไหล ฐานที่สามที่กลางกักทิสะในระดับเดียวกับหัวตาฐานที่สี่กับปิดานปากช่องปากที่หาสํำลักฐานที่ห้ากับปากช่องคอเหนือลูกอกเดือดฐานที่หกก็กลางทองในระดับเดียวกับสะดือของเราและก็มาจุดจุดฐานที่เจ็ด ของมิดาตรงนี้แหละแล้วก็ดึงดูดไปหามารดาเพื่อประกอบา้าทำส่วนหยาบแล้วก็เคลื่อนย้ายไปตามฐานเจ็ดอกสี่สามสองหนึ่งเข้าทางปากช่องจมูกของมารดาไปตามฐานหนึ่งฐานแล้วก็ไปจุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเมื่อประกอบา้าทำส่วนหยาบถูกส่วน รวมกันพ่อแม่และตัวเราเป็นลูกก็บังเกิดขึ้นมาโดยรูปรกายเนื้อนะจ๊ะมาเป็นกายเนื้อแล้วเวลาตายก็ตรงนี้แหละใจจะอยู่ที่ฐานที่เจ็ดแล้วก็เคลื่อนไปฐานที่หกห้าสี่สามสองหนึ่งออกจากปากช่องจม,มูก ไปแสวงหาที่เกิดใหม่หลับก็ตรงนี้ตื่นก็ตรงนี้เกิดดับหลับตื่นอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับนักเรียนใหม่และที่สำคัญยังเป็นต้นทางคือจุดเริ่มต้นไปสู่อายตนานิพพานที่พระเจ้าอรหันต เมื่อท่านปล่อยวางทุกสิ่งจากสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายแล้วใจท่านก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ดเพราะถูกส่วนก็ตกศูนย์เคลื่อนก็ไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือโตเทกาฟองไข่แดงของไก่บ้างใหญ่กว่านี้บ้างตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน แต่จะเป็นดวงใสกลมรอบตัวมันดวงแก้วใสเหมือนกับเพชรที่จริญในแล้วไม่มีตำหนิเลยสว่างมันดวงอาทิตย์ยามเที่ยหวันแต่ไม่แสบตาไม่จ้าตาไม่เคืองตา คือจะใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญและยิ่งกว่านั้นทำดวงนี้คือความบริสุทธิ์เบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ที่ยิ่งกว่านี้ขึ้นไปอีกเะีเกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคเป็นจุดเริ่มต้น ไปสู่อายตตานิพพานในเส้นทางสายกลางภายในของตัวท่านเช่นเดียวกับตัวเราเพราะมีอย่างนี้อยู่ทุกๆคนในโลกและท่านก็เห็นไปตามลำดับในกลางดวงพฐทมรก็จะเห็นเดิงสี กลางดวงศีนดวงสมาธิกลางดวงสมาธิเห็ดดวงปัญญาคือเข้าถึงดวงปัญญากลางดวงปัญญาก็จะเข้าถึงดวงมีมุตโดยมือมุตก็จะเข้าถึงดวงมุติญาณทัศนะจะเป็นดวงใสใสสว่างยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนๆกันอยู่เป็นหกดวงหนึ่งชุด กลันใจของเราให้ใสใสกลั่นของท่านให้ใสใสจะกระทั่งเข้าถึงกายภายในคือกายมนุษย์ละเอียดแล้วถ้าการทำอย่างนี้ไปทีเรือก็เห็นกายในกายแต่ละกายก็จะถูกเชื่อมโดยดึงทมหนึ่งชุดหกดวงนั่แหละ ดวงธรรม,มารวสาสิบฐานดวงศีลดวงส,วงสาม,มาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัะสันซ้อนกันอยู่แล้วก็เชื่อมกันถึงกายอื่นอีกตั้งแต่กายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียดกายโลภหยาบโลภมละเอียด กายอรูป์รมหยาบอรมป์มละเอียดกายทำโคตภูหยาบโคตภูละเอียดกายทำปัจโตดาบัญญยาโตดาบัญละเอียดกายทมพระสิกิตาคามีหยาบกายทมพระสิกิตาคามีละเอียดกายทำพระนาคามีหยาบกายทำพระนาคามีละเอียดกายทมพระรหัสหยาบกายทมพระรหัตละเอียด ซอนโเงิอนอยุ่กายทำระโสดาบัญญัติคือโสดาปฏิมักคืออยากเป็นมักละเอ,อียดเป็นผลเป็นชั้นๆเงินเข้าไปอย่างนี้แหละและในสุดก็ลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปสู่อายตนะนิพพานได้มักผลนิพพานมีอยู่ในตัวของท่าน เช่นเดียวกับมีอยู่ในตัวของมนุษย์ต่างแต่ว่ามนุษย์ตัวตัวไปไม่รู้ว่ามีอยู่แต่พระสัมมอร,รุปเจา้าท่านได้เข้าถึงจึงรู้ว่ามีอยู่และมนุษย์ทุกคนในโลกก็มีอยู่ไม่ได้บรรลุแล้วโดยพระมหากรุณา รักดาปราตนาดีต่อเพื่อมนุษย์และเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงนำมาถ่ายทอดมาสอนไว้ทำอย่างท่านอย่างนี้แล้วก็จะได้รู้ทำอย่างท่านทำอย่างท่านก็จะเป็นอย่างท่านแ้ัแกมีหัวข้อปฏิบัติมากมายรวมแล้วได้8 4 0 0มสี่พันปฐมขัน ถึงท่านสรุปย่อรวมเป็นอริยมรรคคือหนทางที่จะไปเป็นพระอริยเจ้าหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนั้นมีข้อปฏิบัติเรียงไปตามลำดับอยู่แปดข้อเหมือนบันไดแปดขั้นที่จะต้อง ำต,ตามรอยนี้พิจากนี้ไปไม่ได้ถ้าอยากจะเป็นอย่างพระองค์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะประเห็นว่าชีวิตในสังสารวัฏนาะมาเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ปัดปลายจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เป็นต้นแล้วก็มีความโศกเศร้าเสียแับแกนใจลำพิไรลำพันอะไรต่างๆเหล่านั้นมันเกิดขึ้นทั้งหมดมาเพราะมีการบังเกิดขึ้นของกายมนุษย์เมื่อมีเกิดจึงมีแก่เจ็บตายอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นก็ทำไมเกิด มาเป็นมนุษย์มันจะเป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องทำตามแนวทางนี้มันในแปดกันหรือข้อปฏิบัติแปดข้อที่เรียกว่าอรารยมรรคถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ถ้าไม่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรก็มีทุกข์อยู่เรื่อยไปจนชาชิ้น ุกในมนุษย์ยังพอทนได้แต่ทุกในอบายที่เราไม่เห็นไม่รู้จักมันทนได้ยากมากมันทรม,มารมาและมามังเกิดเกิดในความไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยเรารู้ว่าตัวเองไม่รู้แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำไงถึงจะพ้นทุกหลับทุกขได้ก็มไม่รู้อีกมันจึงเป็นอันตราย ตอนนี้เมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นแล้วบรรลุแล้วนำมาถ่ายทอดแล้วผู้มีบุญมีปัญญาก็จะเงียบสดสรดับฟังตั้งใจฟังเมือ่อใครโลรธในสติปัญญาก็แจ่มแจ้งหายสงสัยเกิดปิติเกิดกำลังใจสุขใจ เกิดฉันทะอยากจะเป็นอย่างพระองค์บ้างก็จะทำความเห็นให้ตรงสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ข้อปฏิบัติอื่นๆก็จะเรียงมาตามลำดับคืออยากทำด้วยความสมัครใจเมื่อกระจาจเรื่องราวความเป็นจริงชีวิตว่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็สรุปในข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ เป็นบันไดขั้นสุดท้ายที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าเส่ยงระเรียคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำบาติเริญหรือหลวงปู่วัดปากน้ำบาติเริญท่านสลับ่ายุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอาหารหันต์คือให้มันง่ายเข้ามันรักเข้าเพราะว่า บางคนมีความพร้อมในการนำสมาธิแต่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจอีกเจ็ดข้อโดยอ้างว่าไม่มีเวลาและอารมณ์ติดโน่นติดนี่อะไรสารพัดพราะฉะนั้นท่านก็รัดตัดตอนไว่หย,ยุดเป็นตัวสำเร็จมาลงที่สมมาสม,มาธิซะเป็นวิธีทางรัดตรง ก็จะเริ่มต้นจากอะไรลงท้ายก็สัมมาสมาธิเมื่อเข้าถึงสัมมาสมาธิคือใจหยุดนิ่งได้แล้วอีกเจ็ดข้อซึ่งรวมเป็นแปดข้อก็จะเข้าใจเองแล้วก็สมัครใจที่จะทำเช่นนั้นเพราะนั้นหยุดจึงเป็นตัวสัม